I am proud of myself. I am proud of my life. ให้ตัวฉันได้เป็นฉันสู่วันนั้นที่ใฝ่ฝันคือวันที่ฉันภูมิใจกระจกสะท้อนให้ย้อนเห็นข้างในนี่แหละเส้นชัยนี่แหละฉัน I am proud of myself. I am proud of my life. ไม่ว่าโลกจะเหวี่ยงหรือฉันจะต้องเสี่ยงจะเป็นฉันที่มั่นใจ I am proud. ให้ตัวฉันได้เป็นฉันสู่วันนั้นที่ใฝ่ฝันคือวันที่ฉันภูมิใจ Proud to be proud. คือวันที่ฉันภูมิใจ Proud to be proud of myself. I am proud of my life.
ได้แล้วได้เห็นปะ
ไม่ว่าโลกจะเหวี่ยงหรือฉันจะต้องเสี่ยงจะเป็นฉันที่มั่นใจ คือวันที่ฉันภูมิใจ
เย้ ครั้งแรกรู้สึกว่าท่อนฮุกติดหูมาก ท่อนแรกก็คือ I am proud of my life I am proud of myself ใช่ไหมคะ ติดหูมากแล้วรู้สึกว่ามันทำให้เราฮึกเหิม เพราะว่ามิทราปีนี้ไม่อ่อม เพลงไม่อ่อมแน่นอน แล้วตอนนี้กำลังจินตนาการไปสู่opening show นะคะว่ามันต้องสนุกกับถ้าเราได้ใส่ท่าแดนซ์เข้าไปมันน่าจะแบบน่าสนใจมากๆ
ขึ้นทีแรกอะขนลุกเลยขนแบบลุกมองกับพี่นานาว่าขนลุกมาก
ว้า
แล้วเนื้อเพลงอะก็คือแบบทำให้เราอะฮึกเหิมที่จะไปคว้ามงมิสทรานส์แล้วท่อนสุดท้ายอะเป็นท่อนที่แบบว่า มงลงได้เลย
ภูมิใจในตัวเองมาก ๆ เลยค่ะ I am proud of myself. I'm proud of my life. มันคือรู้สึกว่าเราภูมิใจในการเกิดมาที่เป็น diversity มาก เพราะเราทุกคนรูปร่างหน้าตาก็แตกต่างกัน แต่เราภูมิใจในการเป็นตัวเองมาก ฟังแล้วรู้สึกแบบรักตัวเองมาก ๆ เลย อยากให้ทุกคนฟังแล้วรักตัวเองเหมือนกันค่ะ
Honestly, when listening this music, we are feeling happy and we get the inspiration for this contest.
หนูรู้สึกว่าเพลงเนี้ยมันปลุกกำลังใจให้พวกหนูแล้วก็หนูเชื่อว่าถ้าเพลงเนี้ยได้เผยแพร่ออกไป หนูเชื่อว่า LGBTQ+ ทุกคนจะต้องรู้สึกว่าจะอยากทำตามความฝันเพื่อให้วันหนึ่งประสบความสำเร็จ
เชื่อว่าถ้าเพลงนี้ได้ออกสู่ภายนอกนะคะ ทุกคนจะ ลุกขึ้นปรบมือค่ะ
เออ
ความรู้สึกแรกเลยนะคะ ก็คือรู้สึกว่ามันเป็นเพลงของเรา แล้วคือเราได้ฟังเรารู้สึกว่าฮึกเหิมแล้วก็มีพลังในตัวเอง รู้สึกเป็นตัวเองมากขึ้นค่ะ แต่พอฟังไปเรื่อย ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่เพลงเฉพาะเพลงของเราเท่านั้น แต่มันคือเพลงของผู้เข้าประกวดทุกคนที่ทำให้เรารู้สึกจาก inner ข้างในเนี่ยรักตัวเองมากขึ้น
I am proud.
ให้ตัวฉันได้เป็นฉันสู่วันนั้นที่ใฝ่ฝันคือวันที่ฉันภูมิใจเพราะทุกครั้ง ให้กระจกสะท้อนให้ย้อนเห็นข้างในนี่แหละเส้นชัยนี่แหละฉัน I am proud.